สุราษฎร์ธานีของดีมากมายหมู่เกาะเรียงรายทะเลใต้ทะเลไทยยามคลื่นลมสงบ เธอจะพบทะเลใส ทะเลนอกทะเลใน ทะเลอยู่ในภูผา หมู่เกาะอ่างทอง หมู่เกาะอ่างทอง มองด้วยสายตานกมอง งามล้ำค่ายิ่งกว่าทอง เกาะวัวตาลับหลับมาเนิ่นนานเป็นอุทยานช่วยดูแลรักษา ฝรั่งจีน
ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาไปเที่ยวทะเลในนะครับผมทะเลในนี่
พึ่งพา
สุดๆนะครับผมไปมาแล้วนะฮะคนเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูทะเลในนะฮะน้ำใส
หมู่เกาะอ่างทอง มองด้วยสายตานกมอง งามล้ำค่ายิ่งกว่าทอง หัวกันตังปะการังน้ำใส เกาะสามเศร้าไปดูสะพานหินสะพานหินโค้งสร้างด้วยการเวลาสวยงามล้ำค่าอยาก
ครับผม ตอนนี้ผมก็มาถึงจุดแรกของอ่าเขา อ่า จันจรัสนะครับผม ตอนนี้เป็นจุดชมวิวจุดแรกของเรานะฮะเหนื่อยมากครับ ทางนี้ชันมากนะฮะวิวข้างล่างนี้ผมมองไปแล้ว สวยนะฮะสวยมากจะมองเห็นวิวข้างล่างนะครับตรงนั้นเป็นจุดของที่เรามานะครับ ที่เราขึ้นมานะฮะนี่เป็นเกาะเกาะที่สองนะครับ เกาะ เกาะเรียกว่าเกาะ ควายตลับนะครับผม ควายตลับนะครับผม <laughs> พูดช้าๆนะครับ ควายตลับนะครับผม วัวนะไม่ใช่ควาย เป็นไงครับ เป็นไงบ้าง เดี๋ยวมาสัมภาษณ์เหนื่อยไหมครับ
โอ้สุดๆเหนื่อยมากครับ ดูจากความสูงครับ อันนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับ ดูจากความสูงข้างล่างถึงข้างบนครับ เดี๋ยว
ครับวันนี้เราก็กำลังไปจุดที่สองนะครับผม ซึ่งทางนี่ชันมากนะครับ ต้องเราต้องค่อยๆเดินฮะแล้วก็รองเท้าต้องเป็นรองเท้าหุ้มส้นอย่างนี้นะครับ ผมถึงจะทำให้การเดินทางของเรา สะดวกสบายขึ้นนะฮะ ห้ามใส่รองเท้าแตะมานะครับ เรามาเที่ยวแล้วก็ได้กำลังออกกำลังกายด้วยนะฮะเหงื่อนี้เลยนะฮะ
สุราษฎร์ธานีของดีมากมายหมู่เกาะเรียงรายทะเลใต้ทะเลไทยยามคลื่นลมสงบ เธอจะพบทะเลใส ทะเลนอกทะเลใน ทะเลอยู่ในภูผา หมู่เกาะอ่างทอง หมู่เกาะอ่างทอง มองด้วยสายตานกมอง